กราบสวัสดีสาวกครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับพบกับผมแอดมินเม้งเช่นเคย สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับมีให้ได้ติดตามกันเช่นเคยนะครับมีข่าวดีมาฝากกันด้วยนะฮะเราไปฟังน้ำจิ้มกันก่อนนะครับเรื่องแรกนะครับหงส์สอแววเงียบสล็อตเบรกกระแสช็อปปมมกรา ย้ำลิเวอร์พูลไม่ได้มีถุงเงินถุงทองให้ได้ช้อปปิ้งนะครับ ว้ายมึงทะลุงไปแล้วสี่ร้อยห้าสิบมันสิพ่อยังไงล่ะพี่น้องกองหลังกับบ่ซื้อเรื่องที่สองนะฮะหงแดงทะยานฟ้าเปิดมูลค่าล่าสุดลิเวอร์พูลติดท็อปห้าสิบทีมกีฬาโลกรวยพุ่ง หนึ่งจุดแปด แสนล้านแม้อันดับร่วงนะครับ เรื่องที่สามหักหน้าเรือเซมิโยเมินซิตี้เลือกหงแดงหลังสายตรงลิชันฮิวสล็อตประกาศ move on รามาซาร่าแล้วเรื่องสุดท้ายนะฮะด่วนหงแดงจะปิดดีลเทรนต์ สองจุดศูนย์ ล็อกเป้ามิงเกซ่าทายาทอสูรคนใหม่แห่งถิ่นแอนฟิลด์นะครับ มาได้เสียอีก สองจุดศูนย์ เทน สองจุดศูนย์ อีกแล้วพี่น้องอ้าวเดี๋ยวไปเมืองกันแหละครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะฮะอยู่ในสรุปข่าวลิเวอร์พูลรอบเย็นนะครับประจำวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับจากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับมือน้อยๆทุกท่านอย่าลืมกด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับแอดมินด้วยนะจ๊ะ เราไปเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับเป็นสื่ออย่าง Anfield Index นะครับ ด่วนหงส์สอแววเงียบสล็อตเบรกกระแสช็อปมกราคมย้ำลิเวอร์พูลไม่ได้มีถุงเงินถุงทองให้ได้ช้อปปิ้งนะครับ บ่ได้มีจังไรมึงใส่ไปเบิดสี่ร้อยห้าสิบล้านปอนด์มาไปถุงเบิดล่ะมึงก็บ่ซื้อกองหลังเนี่ยล่ะพี่น้องเอ่ย อาร์เนอ สล็อตนะครับนายใหญ่ข้างหงแดงส่งสัญญาณดับฝันแฟนบอลล่วงหน้านะครับหลังออกมาเปรยว่าลิเวอร์พูลอาจจะเลือกนิ่งในตลาดการขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ แม้ทีมกำลังเผชิญกับวิกฤตแนวรับพิการจนเข้าขั้นวิกฤตโดยย้ำชัดนะครับวินัยทางด้านการเงินสำคัญกว่าการแก้ปัญหาด้วยการทุ่มเงินแบบไร้ขีดจำกัด เงินไม่ได้พิมพ์เองสล็อตยันบริหารตามเนื้อผ้าแม้ในช่วงซัมเมอร์นะครับลิเวอร์พูลจะขยับตัวแรงด้วยงบถึง สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์แต่กุนซือชาวดัตช์ยืนยันว่าถึงเวลาต้องเผชิญโลกแห่งความเป็นจริงและมีกระแสกดดันให้ทีมเปิดคลังเสริมทัพเพื่ออุดรอยรั่วในเกมรับ โลกภายนอกอาจจะยากเชื่อว่าเรามีเงินให้ใช้ไม่จำกัดแต่นั่นไม่ใช่ความจริงสล็อตยิงคำพูดตรงไปถึงสื่อคนในวงในอย่างพวกคุณรู้ดีว่าเราหาเงินมาบริหารจัดการอย่างไรนั่นคือวิธีทางที่เราทำงานที่นี่ หลังบ้านพิการวิกฤตที่ต้องฝ่าด้วยขุมกำลังที่มีสถานการณ์ที่แอนฟิลด์ในขณะนี้นะครับกำลังถูกทดสอบอย่างหนักเมื่อแผงหลังกลายเป็นจุดอ่อนที่เปราะบางที่สุดเจโอนี่เลโอนี่ปิดเทอมยาวด้วยการบาดเจ็บ เอ ซี แอล แบ็คขวาอาชีพขาดแคลนผู้เล่นที่ฟิตสมบูรณ์เกือบตลอดทั้งฤดูกาลแกนหลักฟอร์มตกทั้งฟันไดและโกนาเต้ยังเรียกฟอร์มเก่งไม่เต็มร้อยขณะที่โจโกเมสยังต้องสู้กับปัญหาความฟิตไม่จบสิ้นนะฮะ อย่างไรก็ตามสล็อตยังใจแข็งนะครับเขาเชื่อมั่นในปรัชญาพึ่งพาตนเองโดยชี้ว่าชัยชนะที่ผ่านมาแม้จะไร้แบ็คขวาอาชีพคือข้อพิสูจน์ว่าทีมชุดนี้ดีพอที่จะเอาตัวรอด ยุทธศาสตร์มกราคมประคองตัวไม่ทุ่มทุนแทนที่จะรอคอยแข้งใหม่สล็อตเตรียมเดินหน้าด้วยแผนสำรองเตรียมดันผู้เล่นอเนกประสงค์อย่างวาตูเรนโดและแรนกาเฟนแบกลงมาช่วยประคับประคองสถานการณ์ในแดนหลังซึ่งเป็นการสะท้อนว่าเขาให้ความสำคัญกับสมดุลทีมมากกว่าการซื้อนักเตะใหม่ราคาแพงในช่วงกลางซีซั่น บทสรุปจากแอนฟิลด์อาร์เนอร์สล็อตกำลังเดิมพันครั้งใหญ่ด้วยการใช้ความจริงสยบความฝันของเหล่าแฟนบอลแม้จะรู้ดีว่าความเสี่ยงนั้นสูงลิ่วแต่เขาก็ยังเชื่อมั่นว่าทรัพยากรที่มีอยู่จะพาลิเวอร์พูลฝ่าวิกฤตพายุอาการบาดเจ็บครั้งนี้ไปได้โดยไม่เสียระบบการเงินนะฮะ อ่าก็เลือกที่จะไม่เสริมทัพนะครับ อาร์เนอร์สล็อตออกมาพูดเองนะครับก็แล้วเตียดอกก็ซื้อไปหลายล่ะนะครับ อันใส่ไปสี่ร้อยห้าสิบล้านแล้วนะครับเหลือแต่กองหลังนี่แหละมึงยังบ่ซื้อนะครับก็ต้องบอกว่ามัน ผิดพลาดไปนิดเดียวก็คือดิวเกฮีนั่นแหละนะครับไม่งั้นก็ครบแล้วนะฮะหน้ากลางหลังซื้อหมดเลยนะครับพลาดนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะก็เป็นสื่อจาก Rising the Kop นะครับ หงส์แดงทะยานฟ้านะครับเปิดมูลค่าล่าสุดลิเวอร์พูลติดท็อปห้าสิบทีมกีฬาโลกรวยพุ่ง หนึ่งจุดแปด แสนล้านแม้อันดับร่วง จากสโมสรที่เคยเกือบล้มละลายนะครับสู่จักรวรรดิฟุตบอลระดับโลกลิเวอร์พูลนะครับภายใต้การกุมบังเหียนของ เอฟ เอส จี สร้างปรากฏการณ์ทางด้านการเมืองครั้งใหม่หลังถูกจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในทีมกีฬาที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกปี สองพันสิบห้า โดยมีมูลค่าทีมพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ปี สองพันสิบ จาก สามร้อย ล้านสู่ ห้าจุดสี่ พันล้าน คุ้มกำลังการเงินสุดแกร่ง ย้อนกลับไปนะครับในปี สองพันสิบ เอฟ เอส จี Take Over สโมสรด้วยเงินเพียง สามร้อย ล้านปอนด์แต่ปัจจุบันลิเวอร์พูลกลายเป็นเครื่องจักรทำเงินที่แข็งแกร่งที่สุดทีมหนึ่งในพรีเมียร์ลีก งบเสริมทัพไม่อั้น ลือกระชอนหงแดงมีศักยภาพช้อปปิ้งหน้าหนาวได้สูงถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์โดยไม่สะเทือนสถานะการเงิน เกราะป้องกันวิกฤตรายได้นอกสนามมหาศาลทำให้สโมสรอยู่รอดได้สบายแม้พลาดตัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกติดกันถึงสามฤดูกาลก็ได้ กลางสถิติฟลอปปี สองพันยี่สิบห้า มูลค่าสวนทางอันดับ นิตยสารฟลอปนะครับเปิดเผยตัวเลขที่น่าทึ่งแม้ลิเวอร์พูลจะอันดับร่วงจาก ยี่สิบแปด ลงมาอยู่ที่อันดับที่ สี่สิบแปด ร่วมของโลกแต่ในแง่ของตัวเงินพวกเขาเติบโตขึ้น ปี สองพันยี่สิบสี่ มูลค่า ห้าจุดสาม พันล้านดอลลาร์อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบแปด ปี สองพันยี่สิบห้า มูลค่าพุ่งสูง ห้าจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ประมาณ หนึ่งจุดแปดหก แสนล้านบาท เหตุที่อันดับร่วงเพราะทีมกีฬาจากฝั่งอเมริกา เอ็น เอฟ แอล เอ็น บี เอ เติบโตแบบก้าวกระโดดจนยึดพื้นที่ส่วนใหญ่ในตาราง เช็คขุมกำลังบิ๊กทีมยุโรปใครคือเบอร์หนึ่งท่ามกลางทีมกีฬาอเมริกันที่ครองเมืองมีเพียงไม่กี่สโมสรฟุตบอลที่ยังยืนหยัดอยู่ในท็อป ห้าสิบ ของโลกได้ อันดับที่หนึ่งเรอัลมาดริด หกจุดเจ็ดห้า พันล้านดอลลาร์คือเบอร์หนึ่งของโลกฟุตบอลอันดับที่สองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หกจุดหก พันล้านดอลลาร์ทีมเดียวในอังกฤษที่เหนือกว่าลิเวอร์พูลอันดับที่สามบาร์เซโลนา ห้าจุดหกห้า พันล้านดอลลาร์ อันดับที่สี่ลิเวอร์พูล ห้าจุดสี่ พันล้านดอลลาร์ บทสรุปแม้ตัวเลขกึ่งกลางตารางอาจดูน้อยลงแต่การที่มูลค่าเติบโตขึ้นเรื่อยๆคือเครื่องพิสูจน์ชั้นดีว่า เอฟ เอส จี ได้เปลี่ยนลิเวอร์พูลให้กลายเป็นยักษ์ใหญ่ที่ไม่มีวันล้มในเชิงธุรกิจกีฬาโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโอ้ ย้ำอีกครั้งนะครับเราอยู่อันดับที่ สี่สิบแปด ของโลกนะครับ ที่ เป็นทีมกีฬาโลกนะครับรวยติดอันดับ สี่สิบแปด ของโลกเลยนะฮะก็มูลค่าสโมสรนะครับจากการจัดอันดับของฟลอปก็คือ ห้าจุดสี่ พันล้านดอลลาร์นะครับอ่าถ้าขายตอนนี้กำไรโคตรโหดกันเลยทีเดียวนะฮะเลยสิขายเห็นอย่างแหละมันกำลังได้กำไรอยู่พี่น้องเอ่ย เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะเป็นข่าวดีนะครับจากสื่อทางด้านของฟุตบอลแฟนแคสนะครับ อ่าไปฟังกันหน่อย หักหน้าเรือเซเมโยเมินซิตี้เลือกหงแดงหลังสายตรงริชาร์ดฮิวสล็อตประกาศ move on รามาซาร่า ลิเวอร์พูลนะครับเตรียมสร้างบิ๊กเซอร์ไพรส์ในตลาดเดือนมกราคมหลังมีรายงานนะครับว่าอองตวนเซเมโยปีกตัวท็อปของบอร์นมัธตัดสินใจปัดข้อเสนอแมนซิตี้เพื่อมุ่งหน้าสู่แอนฟิลด์เพียงที่เดียวเท่านั้นขณะที่อาร์เนอร์สล็อตยืนยันปิดฉากรามาซาร่าพร้อมเดินหน้ากู้วิกฤตทีมอันดับที่เจ็ดของตารางคะแนน ปฏิบัติการปาดหน้า หกสิบห้า ล้านปอนด์แลกตัวแต่ตัวแทนซาร่า เจมี่แจ็คสันนะครับเหยี่ยวข่าวจากเดอะการ์เดียนระบุว่าเซเมโยสตาร์ค่าตัว หกสิบห้า ล้านปอนด์นะครับแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจนว่าหงแดงคือเป้าหมายอันดับที่หนึ่งเหนือกว่าแมนซิตี้แมนยูและสเปอร์โดยมีกุญแจสำคัญก็คือการต่อสายตรงจากริชาร์ดฮิวผู้นำการกีฬาลิเวอร์พูลที่รุกหนักเพื่อปิดดีลนี้ให้ได้ในเดือนหน้า วิกฤตแนวรุกพันล้านเมื่อเวียดอีซักยังไม่ตอบโจทย์แม้ช่วงซัมเมอร์ลิเวอร์พูลจะทุ่มงบประมาณมหาศาลทุบสถิติสโมสรคว้าฟลอเรียนเวียตและอเล็กซานเดอร์อิซักมาร่วมทัพแต่ผลงานกลับสวนทางเมื่อทั้งคู่ยิงรวมกันได้เพียงประตูเดียวในลีกส่งผลให้ทีมร่วงไปอยู่อันดับที่เจ็ดและต้องเผชิญกับพายุความกดดันอย่างหนัก สล็อตยันจบดราม่าพร้อมลุยตลาดหน้าหนาวอุดรอยรั่วอาร์เนอร์สล็อตยืนยันว่าทีมได้ move on จากความขัดแย้งออกสื่อกับโมซาลาห์เรียบร้อยแล้วแต่การที่ซาลาห์ต้องออกไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นทำให้ลิเวอร์พูลต้องรีบขยับในตลาดเดือนมกราคมนี้โดยนอกเหนือจากเซเมโยแล้วมาร์คเกฮีประกันหลังจอมแกร่งก็คืออีกหนึ่งจิ๊กซอว์ที่ทีมเตรียมทุ่มเงินคว้าตัวตัดหน้าคู่แข่งนะครับ เทียบฟอร์มศิษย์เก่าปะทะสตาร์เบอร์หนึ่งพรีเมียร์ลีก การดึงเซเมโยมาแทนที่ซาร่าอาจเป็นคำตอบที่ใช่เมื่อดูจากสถิติล่าสุดนะครับ ในฤดูกาลนี้นะครับอองตวนเซเมโยนะครับยิงไปแล้วเจ็ดลูกนะครับส่วนซาร่ายิงไปสี่ลูกนะครับ โดยจำนวนแอสซิสต์นะครับอองตวนเซเมโยแอสซิสต์ไปสามลูก ซาร่าแอสซิสต์ไปสามลูกนะครับส่วนค่า เอ็กซ์ จี นาทีต่อประตูนะครับอองตวนเซเมโยอยู่ที่ ห้าจุดสาม นะครับส่วนซาร่าอยู่ที่ สี่จุดห้า ก็เหนือกันแค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ บทสรุป ในขณะที่อนาคตของซาร่ายังคงเป็นเครื่องหมายคำถามนะครับความเฉียบขาดของเซเมโยอาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ลิเวอร์พูลต้องการเพื่อทวงคืนพื้นที่ท็อปโฟร์นะฮะ อ่า ข่าวนี้ก็ มาจากทางด้านของเจมี่แจ็คสันนะครับเหยี่ยวข่าวจาก The Guardian นะครับตีข่าวมานะครับบอกว่าเซเมโยเมินซิตี้เลือกหงแดงนะครับเพราะได้คุยกับริชาร์ดอิลนะครับอ่าอันนี้ก็ ต้องให้แฟนๆต้องใช้วิจารณญาณนะครับแต่ดูแล้วนะครับ มันก็ยังมีความน่าเชื่อถือน้อยนะครับเดี๋ยวรอทางฝั่งเทียหนึ่งอย่างออสตีนหรือว่าโรมาโน่ confirm ดีกว่านะครับเอาว่าข่าวนี้เราก็ฟังเอาไว้เพื่อขำๆแล้วกันนะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ มาแต่ใส่เอกเทน สองจุดศูนย์ พี่น้อง แอนฟิลด์วัตนะครับตีข่าวว่าลิเวอร์พูลจ่อปิดดิวเทน สองจุดศูนย์ นะครับอ่ะไปมึงกันแน่แม่นผู้ใด ด่วนนะครับหงแดงจ่อปิดดิวเทรน สองจุดศูนย์ ล็อกเป้ามิงเกซ่าทายาทศูนย์คนใหม่แห่งทินแอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลครับขยับตัวครั้งใหญ่เตรียมเดินเครื่องเจรจาคว้าตัวออสการ์มิงเกซ่าประกันหลังฟอร์มฮอตจากเชลตาบิโกเข้ามาอุดรอยรั่วจากการจากไปของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนโดยสถิติชี้ชัดนี่คือร่างโคลนที่สมบูรณ์แบบที่สุดในยุโรปเวลานี้ สถิติไม่โกหกจิ๊กซอว์ที่หายไป หลังจากการย้ายทีมแบบช็อกโลกของเทนต์สู่เรอัลมาดริด ทิ้งช่องว่างมหาศาลให้เกมรุกของลิเวอร์พูลแต่ข้อมูลจากแอนฟิลด์เอนดิกระบุว่าลิเวอร์พูลพบทางออกแล้ว เทียบสถิติการจ่ายบอลขึ้นหน้าต่อ เก้าสิบ นาทีเทนต์อเล็กซานเดอร์โน สิบห้าจุดแปดแปด ครั้ง ออสการ์ มิงเกซ่า สิบเอ็ดจุดหกหก ครั้ง หมายเหตุในรอบปีที่ผ่านมามีเพียงเทนต์คนเดียวเท่านั้นที่มีตัวเลขเหนือกว่ามิงเกซ่าในบรรดาแบ็คขวาทั่วทวีปยุโรป ทำไมต้องมิงเกซ่า หนึ่ง ดี เอ็น เอ ลามาเซีย อดีตเด็กปั้งบาร์เซโลนาที่มี basic ฟุตบอลระดับสูง และความเข้าใจเกมที่ยอดเยี่ยม สอง เครื่องจักรสร้างสรรค์เกม มิงเกซ่าไม่ได้แค่รับแต่เป็น playmaker จากแดนหลังที่หาตัวจับได้ยาก สาม ดิวสุดคุ้ม สัญญาของเขากับเชลตาบิโกจะหมดลงในปี สองพันหก ทำให้มกราคมนี้ลิเวอร์พูลสามารถเปิดฉากเจรจาเซ็นล่วงหน้าได้ในทันที บทวิเคราะห์ความท้าทายของริชาร์ดฮิลแม้จะมีโปรไฟล์เป็นเทรนต์ สองจุดศูนย์ แต่ดีลนี้ก็ไม่ง่ายลิเวอร์พูลจะต้องแย่งชิงกับยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปที่จ้องตะครุบตัวของดีลราคาถูก หากผอ.กีฬาหงส์แดงปิดดีลนี้ได้สำเร็จ จะถือเป็นการ move on ที่ชันฉลาดและรวดเร็วที่สุดของสโมสร ประเด็นสำคัญลิเวอร์พูลเล็งออสการ์ มิงเกซ่าเป็นตัวแทนเทรนต์สถิติการจ่ายบอลเป็นรองแค่เทรนต์คนเดียวในยุโรป พร้อมเจรจาเดือนมกราคมนี้ในฐานะนักเตะใกล้หมดสัญญานะครับอ่า ก็สิถามเมืองเด้อ ถ้าหากอยากจะรู้ว่าเหมือนเทรนต์หรือเปล่าก็ลองเอาชื่อไป search ดูนะ ก็คือออสการ์ มิงเกซ่านะครับ ก็ดาวเตะนะครับชาวสเปนนะครับอยู่กับทีมเชลตาบิโก้นะครับเขาบอกว่านี่คือร่างโคลนนะครับของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับสถิติการจ่ายบอลเนี่ยอ่าเป็นรองเทรนต์นิดเดียวนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอ่าเป็นกองหลังสไตล์ playmaker นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูนะเดี๋ยวไป search ดูก็จะรู้นะครับว่าอ่าคล้ายกันหรือไม่นะครับแต่อ่าเขาบอกว่านี่คือเทรนต์ สองจุดศูนย์ นะครับจากแหล่งข่าวแอนฟิลด์วัตนะครับ เราปิดท้ายกันที่ ข่าวจากทางด้านของแอนฟิลด์อินเด็กกันหน่อยนะครับก็เป็นข่าว เรื่องราวเกี่ยวกับโจโคนะฮะ ถ้าย้อนเวลาได้ผมไม่ไปลิเวอร์พูลโจโคเปิดอกเสียดายอดีตพร้อมเตือนอิซักระวังประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ที่เมอร์ซีไซด์แอนฟิลด์นะครับกลายเป็นประเด็นร้อนแรงทันทีเมื่อโจโคนะครับอดีตจอมทัพทีมชาติอังกฤษออกมาสารภาพแบบหมดเปลือก ยอมรับว่าการย้ายสู่ถิ่นแอนฟิลด์เมื่อปี สองพันสิบ คือความผิดพลาดครั้งใหญ่พร้อมส่งสัญญาณเตือนถึงอเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงค่าตัวแพงเวอร์ชั่นปัจจุบันว่ากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ฝันร้ายที่คล้ายคลึงกับเขาไม่มีผิดเพี้ยน ย้อนรอยดิวล้มเหลวหากเลือกได้ผมคงไปต่างแดนย้อนไปในปี สองพันสิบ นะครับโจโคย้ายจากเชลซีสู่ลิเวอร์พูลท่ามกลางความคาดหวังระดับปรากฏการณ์แต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นความล้มเหลวเขาลงสนามเพียง สี่สิบสอง เกมและต้องสู้กับอาการบาดเจ็บจนเสียคน หากย้อนเวลากลับไปได้ผมคงเลือกไปค้าแข้งที่ต่างแดนมากกว่า ยอมรับเลยว่าตอนนั้นสโมสรอยู่ในช่วงวิกฤต แม้ผมจะตื่นเต้นแค่ไหน แต่มันไม่ใช่เวลาที่ใช่เลย โจโคเปิดใจผ่านสื่อ สัญญาณอันตราย อิซักเดินตามรอยความล้มเหลว สถานการณ์ของอเล็กซานเดอร์อิซักในยุคของอาร์เนอร์สล็อตกำลังถูกจับตามองอย่างหนัก หลังเจ้าตัวโชว์ฟอร์มฝืดสนิทซัดไปเพียงแค่ สอง ประตู รวมทุกรายการ ทั้งๆที่ย้ายมาด้วยค่าตัวมหาศาล จนความมั่นใจเริ่มหดหาย และถูกตั้งคำถามถึงความคุ้มค่า โจโคนะครับวิเคราะห์ว่าอิซักกำลังเผชิญกับลูปนรกในแบบเดียวกันกับเขา ทั้งฟอร์มไม่นิ่งและอาการบาดเจ็บรบกวน จนกุนซืออย่างอาร์เนอร์สล็อตเริ่มหมดความไว้วางใจนูนบาดหน้าเป้า และเตรียมปรับตำแหน่งใหม่ ซึ่งเป็นสัญญาณชัดเจนว่าสถานะตัวจริงของเขากำลังสั่นคลอน สปอตไลท์จี้ เมื่อตัวสำรองแรงกว่า ยิ่งไปกว่านั้นนะครับการแจ้งเกิดอย่างเต็มตัวของฮูโกเอกิติเก้ที่กดไปแล้วถึงเจ็ดประตู ยิ่งบีบให้อิซักไร้ที่ว่าง โจโคเชื่อว่าหากดาวเตะชาวสวีเดนยังกู้ฟอร์มเก่งไม่กลับ เขาจะกลายเป็นเพียงดีลที่ล้มเหลวและถูกลืมเลือนไปในที่สุด บทสรุปฤดูกาล สองพันห้า ถึง สองพันหก คือจุดเปลี่ยนชีวิต เส้นทางของอิซักในถิ่นแอนฟิลด์เดินทางมาถึงทางแยกสำคัญ สปอตไลท์ทุกดวงกำลังจับจ้องว่าเขาจะฮึดสู้เพื่อพิสูจน์ตัวเองในฤดูกาลนี้ หรือสุดท้ายจะต้องปิดฉากด้วยการเป็นเพียงบทเรียนราคาแพงในประวัติศาสตร์ของหงส์แดงตามรอยรุ่นพี่อย่างโจโฮนะฮะ อ่า เฮ้ยกะยีจะสิฟ้าวตัดสินโพด อีซักผมว่ามาแน่ๆนะฮะ แต่รอกันหน่อยนะฮะ ครึ่งหลังของฤดูกาลนะครับ อาจจะมาแบบปังๆเลยก็ได้นะครับ เหลือแค่ความฟิตเต็มร้อยขีดเขียวนะฮะ นั่นก็คือฟิตเต็มร้อยไม่มีอาการบาดเจ็บนะครับ อ่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ก็ได้แค่นี้แหละนะฮะ นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้า ขออภัย ตัดออนเอเชีย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมนะครับ ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์ และกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับ และก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ